สำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ณ อาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลตาเนาะแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม ภายในงานมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมให้บริการแก่เกษตรกรกว่า สามร้อย คน โดยให้คำปรึกษาและบริการในด้านต่างๆ เช่น ตรวจวิเคราะห์ดิน วินิจฉัยโรคพืช โรคสัตว์ และโรคสัตว์น้ำ รวมถึงการฉีดวัคซีนและให้คำแนะนำด้านปศุสัตว์ นอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรสมัยใหม่ การฝึกอบรมเสริมความรู้ด้านการผลิต การแปรรูป และการตลาด เพื่อช่วยให้เกษตรกรสามารถพัฒนาศักยภาพด้านการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพ และสร้างความยั่งยืนในอาชีพเกษตรกรรม โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกล ให้เข้าถึงบริการได้อย่างครบถ้วน รวดเร็ว และทั่วถึง พร้อมแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า